สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับคุณพ่อของน้องแฟ้มพิชาชาญดำศรีใหม่นะครับผมวันนี้ผมนำท่านมาดู คลิปพิเศษนะครับนะใน โอกาสที่นะครับน้องแฟ้มไปคัดฟุตบอลของโตโยต้านะครับ Junior Football Clinic 2023 นะครับที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 นะครับผมและก็กับผมขึ้นหน้าปกไว้แล้วว่าติด U13 รอบภาคใต้นะครับติดไปทั้งหมด 8 คนนะครับสำหรับ U13 และน้องแฟ้มก็เป็นหนึ่งใน 8 นั้นนะครับ โอเคครับเรามาดู การลงทีมกันนะครับนะซึ่งลงกัน 4 ครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 นะครับผมซึ่งกับผมบันทึกไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเราไปดูคลิปการเล่นกันเลยนะครับ เป็นสนามเดิมนะครับนะสำหรับ U13 ซึ่งสนามอยู่ไกลนิดหนึ่งนะครับน้องแฟ้มก็อยู่ในทีมเดิมก็คือทีมเสื้อสีแดงนะครับไม่ได้ใส่เสื้อสีกั๊กแต่ตัวผู้เล่นนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเพราะเป็นการลงทีมครั้งสุดท้ายแล้วเอาเฉพาะผู้ที่ผ่านเข้ารอบมานะครับ ตอนนี้ เสื้อสีแดงซัดไปก่อนนะครับโดยลูกผมยาวนะครับที่ครับผมดูจากไกลๆนึกว่าผู้หญิงนะครับนะ ส่วนน้องแฟ้มนั้นถุงเท้าสีขาวนะครับกำลังเข้าไปแย่งลูกอยู่ตอนนี้นะครับนะกำลังแย่งแต่ว่า เสื้อกั๊กสีเหลืองได้ลูกนะครับทำทีมขึ้นมา ทำเกมขึ้นมานะครับนะขอโทษนะครับผมพากผิดพากถูกนะครับไม่ใช่ทำทีมนะครับทำเกมส่งกลับไปยังผู้รักษาประตูเช่นเคย ผู้รักษาประตูส่งมาให้กองหน้า ผมทองนะครับ และแก้วล็อกหลบแล้วก็แล้วทำไงล็อกหลบจังหวะอีกทีสวยหนึ่งแต่ว่าได้ซัดไหมไม่ได้ซัดกับน้องแฟ้มเข้ามาสกัดไว้ก่อน นะครับ เป็น รายการนะครับนะคัดตัวนะครับนักกีฬา U13 นะครับนะของจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นจังหวัดแรกของโครงการของ TOYOTA Junior Football Clinic นะครับ 2023 นะครับคือหรือ 2566 นะครับมีคัด U12 U13 U14 นะครับที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี้เป็นคลิปที่ลูกชายผมลงนะครับนะคือ U13 นะครับเกิด 2553 นะครับ มาลุ้นมาเชียร์มาดูนะครับ ทักษะนะครับในที่นี้หมายถึงว่าลุ้นเชียร์ดูทักษะของแต่ละบุคคลกันนะครับนะตามสายตาของท่านแล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่ ความรู้สึกนะครับนะซึ่งเราไม่สามารถที่จะตัดสินได้นะครับนะต้องคณะกรรมการก็เป็นฝ่ายการตัดสินนะครับไล่แล้วดูซัดดีครับโอ้โหผู้สาวประตูตุ้ยนุ้ยนะครับติด ยังไม่เป็นประตูนะครับ เสื้อกั๊กสีเหลืองแย่งกันอยู่นะครับ ลูกผมยาวคนนี้ผู้หญิงนะครับนะผมนั่งดูไกลมากนะครับในซูมสุดของกล้องแล้วนะครับนะได้แค่นี้ ก็ขอฝากช่อง FC Fam นะครับที่ขึ้นหัวมุมจออยู่นะครับนะซึ่งกับผมได้โลโก้มาใหม่นะครับนะ ต้องการทำคลิปฟุตบอลการเล่นฟุตบอลของลูกชายนะครับเก็บไว้ดูนะครับนะ หรือเพื่อ ลงช่อง YouTube นะครับนะเปิดช่อง YouTube เอาไว้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาดูแล้วกด Subscribe กด like กดแชร์นะครับช่อง FC Fam พิชาชาญนำสีใหม่นะครับ บังโดมนิดหนึ่งนะครับนะเพราะเป็นสนามอยู่สนามสดโน้นน้องแฟ้มบังเอาไว้ได้ให้ลูกออกไปด้านหลังนะครับจะได้เริ่มเกมขึ้นมาใหม่นะครับผู้รักษาประตู เริ่มเกมมาทางด้านซ้าย มองหาเพื่อนอยู่นะครับส่งไปถึงน้องแฟ้มได้น้องแฟ้มได้ล็อกหลบนิดนึงแต่ว่าไม่ผ่านนะครับนะโดนสกัดออกไปแล้วก็ล้มด้วย น่าจะทีมน้องแฟ้มเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับนะ ทีมน้องแฟ้มได้ส่งกลับไปให้ผู้รักษาประตูเลย ผู้รักษาประตูเตะเริ่มเกมขึ้นมาใหม่ ลูกผมยาว ชิงไปให้เพื่อนนะครับเป็นฟุตบอล5คนนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับนะ5ทั้งผู้รักษาประตู เป็นการคัดเลือกนะครับน้องแฟ้มส่งเข้ามาลูก ผมยาวได้อยู่ยังไม่มีจังหวะยิงต้องกลับไปตั้งหลักใหม่คนสุดท้ายก็ตั้งหลักใหม่ไปถึงผู้รักษาประตู นะครับเป็นการคัดเลือกเยาวชนของชาตินะครับอายุ 12 13 14 นะครับเป็นรายการของโตโยต้านะครับต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจากการแข่งขันนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปและก็กระผมนำเอาชื่อของรายการนะครับมาขึ้นปกไว้ด้วย นะครับนะต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เสื้อกั๊กสีเหลืองได้แล้วจะซัดไหมยังไม่ได้ซัดครับ ซัดก็ติดเลยแล้ว ผู้รักษาประตูก็ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ ลากขึ้นมา โดนสกัดล้มลงไปบางนิดหนึ่งเสื้อกั๊กสีเหลืองได้อยู่แต่ก็ไม่สามารถยิงได้นะครับลงมาช่วย ส่งไปให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าแต่ก็โดนสกัด เสื้อกั๊กสีเหลืองน้องแฟ้มสกัดไม่ถูกนะครับมาเสื้อกั๊กสีเหลืองได้อยู่ซัดแต่ว่าไม่ตรงกรอบ ผู้รักษาประตูตั้งเกมขึ้นมาส่งให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มมองหาเพื่อนแล้วครับว่าจะส่งให้ใครดี ส่งมาทางด้านซ้ายให้ลูกผมยาวผมยาวส่งไปให้เพื่อนซัดทันทีเลยตามน้ำลูกนี้สวยงามครับพระราม 8ครับผมโอ้โหนี่มาดูเลยครับนะพอดีลูกฟุตบอลมีเยอะนะครับไปโดนอีกลูกหนึ่งแต่ก็เป็นประตูไปแล้วนะครับนะ คนนี้ก็ยิงไว้ทุกครั้งที่ลงเล่นเลยนะครับนะ ก็เล่นทีมเดียวน้องแฟ้มตลอดแล้วก็ซัดอีกทีนึงโอ้โหพักไปพักมาผมไม่ทันได้ดูนะผู้รักษาประตูเคลียร์มาให้กองหลังกองหลังเคลียร์ทีเดียวโดนลูกผมยาวทีมเพื่อนน้องแฟ้มได้เพื่อนซัดเป็นประตูไปอีกแล้วนะครับ2-0 และรู้สึกว่าลูกผมยาวคนนี้ก็ติด1 ใน 8ด้วยเหมือนกันนะครับนะของU13 ไปพร้อมกับน้องแฟ้มไปรอบต่อไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าเกิดว่าญาติๆคนที่รู้จักนะครับมาเจอคลิปกันที่กับผมทำนะครับนะก็ฝาก แชร์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันต่อด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับทักษะการคัดตัวของเด็กๆวันนั้นนะครับบังเอาไว้บังเอาไว้จิ้มไปให้ผู้รักษาประตู ลูกเท้าตัวจิ้มมาเบาๆโอ้หวาดเสียวเหมือนกันนะครับนะ แก้สถานการณ์ยังไม่พ้นอันตรายยังไม่พ้นอันตรายแต่ก็จิ้มมาได้ ส่งไปให้ อีกคนหนึ่งแต่ไม่ใช่น้องแฟ้มนะครับน้องแฟ้มถุงเท้าสีขาว ลูกผมยาวเป็นฝ่ายส่งนะครับ ส่งมาให้น้องแฟ้มหรือเปล่าใช่เลยนะครับแต่โดมบังอยู่ปนเพียงอยู่ตรงนั้นเสื้อกั๊กสีเหลืองได้อีกแล้วเสื้อกั๊กสีเหลืองซัดแต่โอ้โหผู้รักษาประตูปัดไว้ได้ ลูกนี้ผู้รักษาประตูเก่งนะครับนะปัดไว้ได้ตรงกรอบนะครับไม่งั้นเป็นประตู ตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับส่งมาให้ลูกผมยาวเสื้อแดงนะครับส่งไปให้เพื่อนน้องแฟ้ม นะครับทีมน้องแฟ้มและเพื่อนส่งกลับมายังคนเดิม ยังขึ้นเกมไม่ได้นะครับนำอยู่2-0แล้วแต่ว่า ประตูนี่ไม่ได้เป็นเครื่องวัด รายการนี้นะครับนะเขาดูทักษะของเด็กแต่ละคนนะครับนะผมก็ไม่สามารถวิจารณ์นะครับว่าทักษะแบบไหนท่านที่เก่งทางด้านฟุตบอลก็คงจะดูออกนะครับนะ ว่าทักษะของเด็กที่จะเข้ารอบนั้นต้องเก่งอย่างไรบ้างนะครับซึ่งกับผมเองมีเจตนาในการนำ ประสบการณ์นะครับไปคัดตัวครั้งนั้นนะครับมาลงไว้ในช่องของ ลูกชายนะครับ FC แฟ้มซัดอีกแล้วโอ้โหตรงตัวผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูกลิ้งลูกมา ให้กองหลังมองหายแล้วนะครับ ลากขึ้นไปเลยครับลากขึ้นไปเลยส่งให้เพื่อนน้องแวมน้องจะส่งมาให้น้องแวมด้วยน้องแวมรออยู่แต่ว่า ผู้รักษาประตูเข้าไป จับลูกได้ซะก่อนนะครับไม่ถึงน้องแฟ้มยืนคอยอยู่ตรงนั้นแล้วก็ลากมาโอ้พูดเพลินนะครับซัดลูกนี้โอ้โหมุมสวยงามมากนะครับเสื้อกั๊กสีเหลืองดูภาพรีเพลย์ครับโอ้โหลูกนี้สวยงามเลยครับ ก็ตามขึ้นมาเป็น2-1นะครับ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับทีมน้องแฟ้มและเพื่อนเสื้อสีแดงนะครับนะส่วนทีมตรงกันข้ามนั้นเสื้อกั๊กสีเหลืองผมใช้ ชื่อว่าทีมตรงกันข้ามก็แล้วกันนะครับนะเพราะเป็นการคัดตัว น้องแฟ้มส่งมาให้โดนสกัดได้นะครับเสื้อกั๊กสีเหลืองลูกออกไป เพื่อนน้องแฟ้ม ทุ่มไม้น้องแฟ้มนะครับนี่คนที่ได้ลูกนี่ครับลูกชายผมน้องแฟ้มส่งกลับ ไปหาผู้รักษาประตูตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ ล็อกหลบนิดนึง ส่งไปให้เพื่อน กางเกงสีเขียวนะครับลากขึ้นไปลากขึ้นไปยังไม่ออกครับออกไปแล้วนะครับ เป็นการ เตะเข้ามาน้องแฟ้มเข้าไป กดดันอยู่ตรงนั้น แล้วโอ้โหหวาดเสียวแล้วโอ้ไปแย่งโดนแย่งแล้วก็น้องแฟ้มสะกิด ลูกออกไปนะครับนะ เพื่อน้องแฟ้มส่งเข้ามา ลงอยู่ทำไงล็อกไปขวาให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มก็ ส่งกลับมายังให้ลูกผมยาว ส่งมาให้น้องแฟ้มอีกน้องแฟ้มจิ้มไปทางด้านขวาด้านขวา ชิงกันสวยงามครับตรงนี้สี่คนเสื้อสีแดง และแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดครับผมขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์เข้ามาดูนะครับช่องลูกชายของผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.